อัปเดตแล้วอัปเดตแล้วยอดฝีมือระดับเซียน ผลกระทบจากเหตุการณ์ในคุกสวรรค์มีมากกว่าที่คาดคิดไว้มาก ไม่เพียงแค่ในเมืองหลวง ในราชวงศ์ต้าสยาทั้งหมดและแม้แต่พื้นที่โดยรอบก็เกิดความโกลาหล เมื่อได้ยินข่าวนี้ ผู้คนนับไม่ถ้วนอดไม่ได้ที่จะตกตะลึง ยอดฝีมือระดับเซียนไม่เพียงมีพลังแข็งแกร่ง แต่ยังมีอายุยืนยาวกว่าคนทั่วไป ในใจของหลายคน ยอดฝีมือระดับเซียนคือสัญลักษณ์ของความไร้เทียมทาน การล่มสลายของยอดฝีมือระดับเซียนคนใดคนหนึ่ง เป็นเรื่องใหญ่หลวง เมื่อเรื่องนี้แพร่กระจายออกไปอย่างกว้างขวาง ชื่อเสียงของคุกสวรรค์ก็ดังกระฉ่อน กลายเป็นสถานที่อันน่าสะพรึงกลัวในใจของผู้คน ภายในคุกสวรรค์ก็เกิดความหวาดกลัว หลังจากเหตุการณ์ครั้งแล้วครั้งเล่า หลายตระกูลต่างหวาดผวา รวมถึงนักโทษในคุกสวรรค์ ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องหรือไม่ ต่างพยายามทุกวิถีทาง เพื่อย้ายออกจากคุกสวรรค์ ผู้บัญชาการเรือนจำอูฉีก็หัวหมุน เพราะอยู่ใต้เงื้อมือของจักรพรรดิใครบ้างจะไม่มีเส้นสาย หากจัดการไม่ดี ตำแหน่งผู้บัญชาการเรือนจำของเขาคงถึงจุดจบ แต่ตอนนี้ยังมีอีกคนหนึ่งที่หัวหมุนยิ่งกว่าเขา นั่นคือฝ่าบาทจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ต้าสยา อย่างไรก็ตามเขาคือผู้ริเริ่มที่จะเชิญชวน ผู้อาวุโสทั้งสี่สำนักเข้ามาในเมืองหลวง บัดนี้ผู้อาวุโสทั้งสี่ล่มสลายในคุกสวรรค์สี่สำนักใหญ่รีบส่งคนเข้ามาในเมืองหลวง เรียกร้องให้จักรพรรดิให้คำอธิบาย หากเป็นเพียงกองกำลังธรรมดา ย่อมไม่มีคุณสมบัติหรือความกล้าทำเช่นนี้ แต่สี่สำนักใหญ่แตกต่างออกไป พวกเขามีมรดกยาวนานและรากฐานลึกซึ้ง แม้จะสูญเสียผู้อาวุโสระดับเซียนไปหนึ่งคน ยังมีผู้อาวุโสระดับเซียนคนอื่นคอยดูแลสำนัก และสี่สำนักใหญ่มีรากฐานกว้างขวาง ควบคุมกองกำลังมากมายนับไม่ถ้วน แม้แต่ภายในราชวงศ์ก็มีคนของพวกเขาไม่น้อย หากจัดการเรื่องนี้ไม่ดี ราชวงศ์ต้าสยาทั้งหมดอาจตกอยู่ในความโกลาหล ในเวลาเดียวกัน ฝ่ายตระกูลหมานก็รู้ข่าวการล่มสลายของมหาปุโรหิตและเจ้าชายอูตุน พวกเขาส่งตัวแทนมาเมืองหลวงอีกครั้ง ต่างจากคณะทูตก่อนหน้า ครั้งนี้ทัศนคติของตระกูลหมานแข็งกร้าวมาก กล่าวว่าหากจักรพรรดิสยาไม่ให้คำอธิบายที่สมเหตุสมผล ราชาหมานจะนำกองทัพมาทวงความยุติธรรมด้วยตัวเอง ปัญหาต่างๆทำให้จักรพรรดิสยาหมดแรงทั้งกายและใจ สิ่งที่ทำให้เขายิ่งจนปัญญาคือ ผู้บูชาระดับเซียนสองคนล่มสลายต่อเนื่อง รากฐานของราชวงศ์ต้าสยาถูกตัดครึ่ง ครั้งนี้กระทบรากฐานของชาติอย่างแท้จริง เจ้าไม่รู้ถึงความโกลาหลภายนอก แต่ถึงรู้เจ้าก็คงไม่สนใจ อย่างที่ว่ากันไม่อยู่ในตำแหน่งก็ไม่ต้องวางแผน ตอนนี้เจ้าไม่ใช่แม้แต่รัชทายาท เป็นเพียงนักโทษธรรมดาในคุกสวรรค์ จะไปกังวลอะไรให้วุ่นวาย อันที่จริงตอนนี้เจ้ามีอารมณ์ดีมาก เพราะจากยอดฝีมือระดับเซียนทั้ง5คน เจ้าได้ของดีมาไม่น้อย เจ้าไม่ได้สนใจ อาวุธที่พวกเขาถือเป็นสมบัติล้ำค่า ซึ่งไม่ใช่แม้แต่อาวุธระดับเต๋า เป็นเพียงอาวุธสมบัติธรรมดา ดูถูกกันเกินไป แต่สิ่งที่เจอจากร่างของพวกเขา คัมภีร์วิชาและบันทึกประสบการณ์ฝึกฝนทำให้เจ้าสนใจมาก แม้ฝีมือของคนเหล่านี้จะธรรมดา แต่ก็เป็นยอดฝีมือระดับเซียน ต่างมีมรดกที่ไม่ธรรมดา ไม่เหมือนนักบำเพ็ญอิสระอย่างชิงหยุน อย่างที่ว่ากัน3คนเดิน ด้วยกันต้องมีคนที่เป็นครู จากบันทึกและคัมภีร์เหล่านี้ เจ้าได้เรียนรู้รายละเอียดเล็ก ฮ่าฮ่าที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน ความรู้เล็ก ฮ่าฮ่าและเข้าใจถึงระดับหลังจากเซียน คือขอบเขตจือฝูและขอบเขตฝ่าชาง ผู้บรรลุจือฝูผู้ยิ่งใหญ่ฝ่าชาง เพียงแต่ดินแดนเทียนหนานมีพลังวิญญาณบางเบา เป็นเวลานานเกินไป ที่ไม่มีผู้แข็งแกร่งเกินระดับเซียน ครั้งสุดท้ายที่มีผู้บรรลุจือฝูเป็นเรื่องเมื่อพันปีก่อน ส่วนขอบเขตฝ่าชาง เป็นเหมือนตำนาน อยากจะทะลุผ่านจากขั้นเซียนเทียนสู่ขั้นจือฝู จุดสำคัญที่สุดคือการเปิดจือฝูในตันเถียน ต้องใช้สิ่งวิญญาณพิเศษเป็นสื่อกลาง สิ่งวิญญาณพิเศษยิ่งล้ำค่า พื้นที่จือฝูที่เปิดจะยิ่งใหญ่ รากฐานจะมั่นคง ศักยภาพในอนาคตจะยิ่งสูง พูดแบบนี้ก็ยุ่งยากจริง ฮ่าฮ่าเจ้าขมวดคิ้วเล็กน้อย สิ่งวิญญาณธรรมดาเจ้าไม่สนใจ แต่สิ่งวิญญาณพิเศษหายากยิ่ง ไม่ใช่สิ่งที่หาได้ง่ายๆช่างมัน ตอนนี้ข้าอยู่แค่ขอบเขตเซียนชั้น 6 ยังห่างจากจุดสูงสุดของขอบเขตเซียน ชั่วคราวไม่ต้องคิดเรื่องนี้ เจ้าควบคุมความคิดฝึกฝนต่อไปอย่างสงบ เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า ที่ชั้น 6 ของคุกสวรรค์ เจ้าได้สิ่งวิญญาณธาตุดินจำนวนมาก สิ่งวิญญาณเหล่านี้ช่วยเพิ่มพลังฝึกฝนได้ทั่วไป แต่ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกายได้มาก ด้วยความช่วยเหลือจากสิ่งวิญญาณเหล่านี้ ร่างกายไทชูเซิงของเจ้าได้รับการพัฒนาเบื้องต้น ความแข็งแกร่งของร่างกายก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ในเวลาสั้นๆก็เพิ่มขึ้น ถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัว ตามการประเมินของเจ้า แม้ไม่ใช้พลังเซียน เพียงพลังร่างกาย ตอนนี้ก็ไม่ได้กว่ายอดฝีมือระดับเซียนรุ่นเก่า หรือแม้แต่ยอดฝีมือระดับเซียนจุดสูงสุด หากบวกพลังเซียน ฝีมือของเจ้าแข็งแกร่งแค่ไหน เจ้าเองก็ไม่อาจประเมิน รู้สึกถึงพลังที่เพิ่มขึ้นทุกวัน เจ้าดีใจในใจ ยิ่งจมอยู่ในการฝึกฝน จนถึงคืนหนึ่งหลังครึ่งเดือน มีแขกไม่ได้รับเชิญมาอีก เจ้าลืมตาอย่างจนปัญญา ในใจอดบ่นไม่ได้ พวกนี้ทำไมชอบมาค่ำ ฮ่าฮ่าหรือเป็นนกเค้าแมวกันหมด เจ้าไม่ตายจริงๆ ผู้มาสวมผ้าคลุมสีดำ มองไม่เห็นใบหน้า ได้ยินเพียงเสียง แต่จากเสียงสามารถตัดสินได้ ผู้มาเป็นผู้หญิง รู้สึกว่าเสียงของอีกฝ่ายคุ้น ฮ่าฮ่าแต่ชั่วขณะเจ้านึกไม่ออกและตอนนั้นไม่รอให้เจ้าพูด อีกฝ่ายถอดผ้าคลุมศีรษะ ทันที ใบหน้าสวยงามราวภาพวาดปรากฏแก้มเนียน คิ้วโค้ง สง่างามเย้ายวน มีเสน่ห์น่าหลงไหล หากให้คะแนนความงามเต็ม 100 ผู้หญิงคนนี้ได้อย่างน้อย 90 คะแนน หากเพิ่มฟิลเตอร์ความงาม 95 คะแนนก็ไม่เป็นปัญหา นี่ถือเป็นสาวงามของจริง แต่ชั่วขณะนั้นเจ้ากลับขมวดคิ้วลึกเป็นเจ้าแน่นอน เจ้าไม่ถึงกับคุ้นเคย แต่ความประทับใจต่อผู้หญิงคนนี้ลึกซึ้งมาก เพราะร่างก่อนจากรัชทายาทกลายเป็นนักโทษ ล้วนเพราะอีกฝ่าย ถูกต้อง เธอคือสนมหลี่ที่ในคืนนั้นถลกเสื้อครึ่งตัว แล้วตะโกนว่าถูกลวนลาม ผู้ที่ได้รับการขนานนามว่างามที่สุดในวังหลัง เจ้ามาทำอะไร สีหน้าเจ้าเย็นลงทันที ถามด้วยใบหน้าไร้อารมณ์มาหาองค์รัชทายาทแน่นอน สนมหลี่ยิ้มงดงาม ดูเหมือนไม่สนใจทัศนคติเย็นชาของเจ้า เธอกลับมองเจ้าด้วยสายตาหลงไหล ดวงตาคู่สวยราวไข่มุกเต็มไปด้วยความรัก ราวกับมองทะลุสายน้ำแห่งฤดูใบไม้ร่วง หากเป็นชายทั่วไป อาจต้านสายตาอ่อนหวาน เช่นนี้ไม่ได้ แม้แต่ชายเหล็กก็อาจกลายเป็นสุนัขเลีย แต่เจ้าไม่ตกหลุมนี้ แค่หัวเราะเยาะกล่าวข้าให้โอกาสเจ้าแล้ว ในเมื่อเจ้าไม่ยอมพูดอะไร อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจ ขณะที่คำพูดดังขึ้น เจ้าลุกขึ้นเดินไปหาสนมหลี่ทีละก้าว มีแค้นต้องชำระ มีความคับแค้นต้องแก้ สนมหลี่ใจสั่น จากสายตาเย็นเยียบของเจ้า เธอรู้สึกได้อย่างแท้จริง องค์รัชทายาทตรงหน้าต่างจากเดิมมาก เดี๋ยววันนี้ข้ามาด้วยเจตนาง่าย ฮ่าฮ่าช่วยให้คุณนั่งบนบัลลังก์มังกรดีไหม ช่วยข้าขึ้นบัลลังก์มังกร ได้ยินคำนี้เจ้าหัวเราะทันที มองสนมหลี่ด้วยสายตาเยาะเย้ย ไม่พูดถึงว่าข้าอยากนั่งตำแหน่งนั้นหรือไม่ เจ้าจะช่วยข้าด้วยอะไร ตัวเจ้าเองก็แค่สนมในวังหลัง ดูเหมือนมีฐานะสูงส่ง แต่ก็แค่นกที่ถูกขังในกรงทอง ได้ยินคำนี้ สีหน้าสนมหลี่เปลี่ยนเป็นแดงสลับขาว อกของเธอสั่น กัดริมฝีปากกอล่างแน่น ราวกับกลั้นความโกรธ ข้ารู้ ท่านโกรธที่ข้าคิดร้ายต่อท่าน แต่ท่านรู้หรือไม่ว่าตอนนั้นข้าก็จำใจ สนมหลี่หน้าแดง กัดฟันกล่าวเป็นองค์ชายเจ็ดที่ติดต่อลับ ฮ่าฮ่าและองค์ชายใหญ่กับองค์ชายสามร่วมวางแผนเจ้าถามด้วยใบหน้าไร้อารมณ์เจ้ารู้แล้วสนมหลี่ตาแสดงความประหลาดใจดูเหมือนไม่คาดว่าเจ้าจะรู้ตัวตนของทั้งสามคนแล้วเธอพยักหน้าแต่จากนั้นก็ส่ายหัวพูดถูกครั้งนั้นเป็นทั้งสามคนร่วมกันวางแผนแต่ข้าก็เป็นถึงสนมสูงศักดิ์พวกเขาไม่มีอำนาจสั่งข้าในเขตแดนต้าสยามีเพียงคนเดียวที่บังคับข้าทำในสิ่งที่ไม่อยากทำสนมหลี่กล่าวช้าฮ่าฮ่าเจ้าถามเจ้าคิดว่าข้าจะเชื่อคำพูดเจ้าเจ้าตระหนักดีว่าคนที่สนมหลี่พูดถึงคือใครนอกจากผู้ที่นั่งบนบัลลังก์มังกรหรือพ่อของเจ้าในนามไม่มีใครบังคับสนมสูงศักดิ์ที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างถูกต้องคือเจ้ายังไม่เชื่อเจ้านั่งในตำแหน่งรัชทายาทเลวร้ายเกินไปแต่พรสวรรค์ในการฝึกฝนของเจ้ากลับโดดเด่นเกินไปอายุเพียง20ก็ถึงจุดสูงสุดของระดับ4อีกไม่กี่ปีจะเป็นอย่างไรไม่เพียงพี่น้องของเจ้าที่ไม่พอใจแม้แต่พ่อของเจ้าก็เริ่มหวาดระแวงเพราะประวัติศาสตร์มีตัวอย่างมากมายที่บุตรยึดอำนาจจากบิดาแทนที่จะรอให้ถูกกระทำลงมือก่อนย่อมดีกว่าเขาเย็นชาและไร้ปราณีก่อว่าที่เจ้ากิจองค์ชายเพียงคนเดียวเขาไม่สนใจเมื่อไม่นานมานี้องค์ชายใหญ่ล่มสลายในคุกสวรรค์เขาไม่แสดงความโศกเศร้าเลยเจ้าถูกขังในคุกสวรรค์นานขนาดนี้เขาไม่เคยถามถึงเลยเจ้าส่ายมือขัดจังหวะการพูดไม่หยุดของสนมหลี่เจ้าไม่ใช่ร่างก่อนหากเป็นร่างก่อนอาจไม่อยากเชื่อและโศกเศร้าจนแทบขาดใจแต่เจ้าไม่มีอารมณ์มากนักในมุมมองของผู้สังเกตการเจ้าไม่รู้สึกแปลกใจเพราะจักรพรรดิไร้เมตตาเมื่อตำแหน่งของตนถูกคุกคามอะไรก็ทำได้เจ้ามาคุกสวรรค์ตอนดึกเพื่อหาข้าคงไม่ใช่แค่มาบอกเรื่องนี้เจ้าถามด้วยความหงุดหงิดเล็กน้อยสนมหลี่ชะงักต้องบอกว่าปฏิกิริยาที่สงบของเจ้าเกินความคาดหมายของเธอมากเดิมคิดว่าเจ้าจะโกรธแค้นแล้วร่วมมือกับเธอในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าจะพูดตรงฮ่าฮ่าตอนนี้เป็นโอกาสดีที่สุดที่เจ้าจะขึ้นบัลลังก์มังกรหากเจ้ายินดีข้าสามารถช่วยเจ้าได้ขณะพูดสนมหลี่ก้าวไปข้างหน้าราวกับเพื่อพิสูจน์ว่าเธอไม่ใช่นกในกรงทองอย่างที่เจ้าพูดทันใดนั้นพลังที่ซ่อนอยู่อย่างลึกซึ้งก็พุ่งออกจากร่างของเธอถูกรายล้อมด้วยพลังแท้ในทันทีพลังนั้นหมุนวนราวหมอกทรายแต่แฝงด้วยพลังทำลายล้างที่น่าตกใจปรมาจารย์ระดับหนึ่งเจ้าขมวดคิ้วใบหน้าแสดงความประหลาดใจแม้ขอบเขตจะไม่มั่นคงราวกับถูกยกระดับด้วยวิธีพิเศษแต่ก็เป็นปรมาจารย์ระดับหนึ่งจริงฮ่าฮ่าฝีมือเช่นนี้ช่วยเจ้าได้หรือไม่รู้สึกถึงความประหลาดใจของเจ้าสนมหลี่ยิ้มถามทันทีไม่คิดว่าเจ้าจะซ่อนฝีมือลึกขนาดนี้สายตาเจ้าเป็นประกายแต่ก็ส่ายหัวแค่ปรมาจารย์ระดับหนึ่งอยากเปลี่ยนราชวงศ์มันเพ้อฝันเกินไปโดยทั่วไปก็จริงแต่เจ้าอยู่ในคุกสวรรค์ยังไม่รู้การเปลี่ยนแปลงภายนอกหลังจากยอดฝีมือระดับเซียน5คนล่มสลาย4สำนักใหญ่เคลื่อนไหวไม่หยุดตระกูลหมานทางใต้ก็เริ่มเคลื่อนไหวกองกำลังต่างๆเริ่มกระสับกระส่ายราชวงศ์ต้าสยาตอนนี้เปราะบางราวพายุแม้แต่ผู้บูชาทั้ง4ของราชวงศ์ต้าสยาก็ล่มสลายไป2คน2คนที่เหลือไม่กล้าเคลื่อนไหวมิฉะนั้นราชวงศ์ต้าสยาจะล่มเจ้าในฐานะอดีตรัชทายาทมีชื่อเสียงไม่น้อยหากวางแผนลับฮ่าฮ่าบวกกับข้าช่วยเจ้าไม่แน่ว่าจะไม่มีโอกาสขึ้นบัลลังก์สนมหลี่ค่อยๆชักชวนหลอกล่อไม่หยุดเจ้ามองเธอลึกซึ้งด้วยความหมายลึกซึ้งกล่าวดูเหมือนเจ้ารู้มากสนมหลี่ใจเต้นแรงกำลังจะแก้ตัวก็ได้ยินเจ้าพูดแม้พูดจนฟ้าถล่มเจ้าก็แค่ปรมาจารย์ระดับหนึ่งแค่นี้ให้ข้าเสี่ยงชีวิตเดิมพันคือข้าอยู่ในคุกสวรรค์ดีกว่าเห็นเจ้าไม่หวั่นไหว สายตาสนมหลีฉายแววขุ่นเคือง สุดท้ายเธอกัดฟันกล่าว ถ้าประเทศเจ้ายินดีช่วยเจ้าละประเทศเจ้าเจ้าค้นความทรงจำ ดินแดนเทียนหนานมีชาติเล็กใหญ่หลายสิบต้าสยาและเจ้าเป็นหนึ่งในนั้น ประเทศเจ้าก่อตั้งโดยตระกูลเจีย โหดร้ายกว่าตระกูลหมาน และประเทศเจ้ามีความทะเยอทะยาน หวังครองดินแดนเทียนหนาน เจ้าเป็นสายลับของเจ้า เจ้าตอบสนองเร็ว แม้เป็นคำถาม แต่น้ำเสียงหนักแน่น เจอสายตาดำสนิทของเจ้า ไม่รู้ทำไม สนมหลีรู้สึกไม่สบายใจ แต่เมื่อรู้สึกถึงฝีมือปรมาจารย์ที่ถูกยกระดับ เธอก็ใจชื้นขึ้น ถึงจุดนี้ข้าไม่กลัวบอกเจ้า ข้าไม่ใช่สายลับ แต่เป็นองค์หญิงของเจ้า วันนี้ถ้าเจ้าพยักหน้า ข้าจะช่วยเจ้านั่งตำแหน่งนั้น มีเพียงข้าที่ช่วยเจ้าได้ สนมหลีมองเจ้า เน้นน้ำเสียงกล่าว ดวงตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ ตราบใดที่เจ้ายังอยากได้บัลลังก์ เจ้าจะหนีฝ่ามือเธอไม่ได้ แต่ตอนนี้เจ้ากลับส่ายหัวและหัวเราะ ที่จริง เจ้าไม่ได้อยากช่วยข้าขึ้นบัลลังก์ เจ้าแค่อยากใช้ตัวตนของข้าทำให้ต้าสยาโกลาหล เมื่อต้าสยาโกลาหล กองทัพเจ้าจะบุกเข้ามา และกลืนต้าสยาได้ง่ายๆไม่ใช่หรือ สนมหลีได้ยินแล้วชะงัก ไม่คาดว่าเจ้าจะมองทะลุ ชั่วขณะไม่รู้จะโต้แย้งอย่างไร เจ้าซ่อนลึกจริง ฮ่าฮ่าแต่เจ้ามั่นใจเกินไป เจ้าคิดว่าแค่เจ้าเท่านั้นที่ซ่อนฝีมือ เจ้าไม่รู้สึกหรือ สภาพแวดล้อมชั้น6ของคุกสวรรค์พิเศษ และสำหรับบัลลังก์นั้นข้าไม่สนใจจริง ฮ่าฮ่าเพราะของที่ได้มาง่าย ฮ่าฮ่าจะมีค่าอะไร เจ้าเดินมาทีละก้าว พลังรอบตัวเพิ่มขึ้นทีละขั้น ในเวลาไม่นานก็เกินสนมหลี่ ถึงระดับที่น่าสะพรกลัวเกินอย่างถึง ชั้น6ของคุกสวรรค์อันกว้างใหญ่ ถูกพลังอันน่าสะพรกลัวของเจ้ากลืน สนมหลี่รู้สึกเหมือนตกลงสู่เหวน้ำแข็ง เธอรู้สึกเหมือนเรือใบในมหาสมุทรพร้อมจมได้ทุกเมื่อ ฝีมือปรมาจารย์ระดับหนึ่งไม่สามารถใช้ได้เลย เธอมองเจ้าด้วยความหวาดกลัว จู่ๆก็นึกอะไรได้ ตาโตขึ้น ยอดฝีมือเซียน5คนล่มสลายในคุกสวรรค์หรือเป็นเจ้า เจ้าไม่ตอบ เพียงยกมือขวา ทันใดนั้นพลังอันน่าสะพรกลัว รวมตัวที่ปลายนิ้วเจ้า เห็นภาพนี้ สนมหลีหวาดกลัวสุดขีด เธอถอยหลังอย่างตื่นตระหนก ตะโกนสุดเสียงเจ้าฆ่าข้าไม่ได้ ข้าเป็นองค์หญิงเจ้า กองทัพเจ้าจะบุกต้าสยาเร็วๆนี้ หากเจ้าฆ่าข้าเจ้าจะเสียใจพลังแท้อันน่าสะพรกลัวทะลวงหน้าผากเธอ สี่สำนักใหญ่แอบสมรู้ร่วมคิดตระกูลหมานเคลื่อนไหว ประเทศเจ้ายิ่งมีความทะเยอทะยาน วางสายลับเมื่อหลายปีก่อนเพื่อก่อความวุ่นวาย การวางแผนต่อต้าสยาไม่ใช่เรื่องวันสองวัน ดูเหมือนภายนอกเริ่มวุ่นวาย เจ้าส่ายหัว รู้สึกว่าชีวิตในคุกสวรรค์เหมาะกับเจ้า ส่วนวิกฤตที่ต้าสยากำลังเผชิญ เจ้าไม่กังวลมาก ต้าสยาเป็นชาติที่สืบทอดพันปี คงไม่พังเพราะคลื่นลมนี้ แม้ผู้บูชา4คนตายไป2แต่ยังเหลืออีก2คน โดยเฉพาะผู้อาวุโสจงหลิง เท่าที่เจ้ารู้ เขาคือยอดฝีมือระดับเซียนจุดสูงสุด ไม่มีใครในต้าสยาเทียบได้ แม้ในเทียนหนานก็หาคู่ต่อสู้ยาก ตราบใดที่ผู้อาวุโสคนนี้ยังอยู่ ต้าสยาคงไม่ล่มง่าย ฮ่าฮ่าส่วนเจ้านักโทษคุกสวรรค์ธรรมดา อยู่ในคุกสวรรค์ดีกว่า เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า การหายตัวไปของสนมหลี่ถูกพบอย่างรวดเร็ว หากเป็นเมื่อก่อน เรื่องนี้อาจทำให้โกรธจนสวรรค์สะเทือน แต่ตอนนี้ต้าสยาเต็มไปด้วยกระแสใต้น้ำ ฝ่ายต่างๆต่อสู้กัน จักรพรรดิหัวหมุน ไหนจะมีเวลาสนใจเรื่องเล็ก ฮ่าฮ่าเพียงสั่งให้สืบสวน แล้วโยนเรื่องนี้ทิ้ง อย่างที่สนมหลี่ประเมิน จักรพรรดิเย็นชาไร้เมตตา แต่เขาคงไม่คิด ไม่เพียงต่อองค์ชายหลายคน แต่ต่อสนมที่รักก็เช่นกัน ผ่านไปอีกกว่า1 เดือน ด้วยรางวัลจากการลงชื่อ ฝีมือของเจ้าก้าวหน้าด้วย ความเร็วที่คนธรรมดาคาดไม่ถึง แต่เจ้าไม่ได้ดีใจมาก เพราะตามกฎการลงชื่อ2ชั้นก่อน รางวัลชั้น6ใกล้ลดลง แต่ร่างศักดิ์สิทธิ์แห่งผืนดินที่เจ้ารอ ยังไม่ปรากฏ หากสถานที่ที่มีพลังธาตุดินเข้มข้นยังลงชื่อไม่ได้ร่างศักดิ์สิทธิ์แห่งผืนดินความหวังในการเติมเต็มร่างไทชูเซิงคงต้องลดลงมากโชคดีที่สวรรค์ไม่ตัดทางในวันสุดท้าย รางวัลลงชื่อของเจ้าในที่สุดก็มีร่างศักดิ์สิทธิ์แห่งผืนดินทำให้เจ้าถอนหายใจด้วยความโล่งอกไม่พูดถึงปรากฏการณ์ภายนอกร่างไทชูเซิงที่รวมร่างศักดิ์สิทธิ์แห่งผืนดินถือว่าสมบูรณ์ ผลลัพธ์ที่แสดงก็น่าทึ่งยิ่งขึ้นดูอย่างละเอียดไม่เพียงกระดูกภายในร่างส่องแสงแม้แต่เลือดก็ไหลด้วยแสงสีทองเข้มและกล้ามเนื้อผิวหนังภายนอกก็แข็งแกร่งขึ้น ลองดูแม้ใช้ดาบยักษ์ทองของสำนักดาบยักษ์โจมตีโดยไม่ใช้พลังแท้ก็ไม่สามารถตัดผิวเจ้าดาบยักษ์ย้ายทองนี้เจ้าไม่สนใจแต่ก็เป็นอาวุธสมบัติชั้นยอดแม้เจ้ายืนนิ่งคนธรรมดาก็ทำร้ายเจ้าไม่ได้ส่วนการโจมตีด้วยกองทัพหรือกลยุทธ์ฝูงชนตอนนี้ใช้กับเจ้าไม่ได้ผลแน่นอน หากรวมยอดฝีมือระดับเซียนนับพันมาโจมตีอาจยังคุกคามเจ้าได้เจ้าจึงรู้สึกว่ายังไม่พอ เพราะยังไม่ไร้เทียมทานควรอยู่ในคุกสวรรค์ลงชื่อต่อหลังได้ร่างศักดิ์สิทธิ์แห่งผืนดินรางวัลลงชื่อชั้น6เริ่มลดลงเจ้าไม่แปลกใจแต่รางวัลธรรมดาเหล่านี้เจ้าไม่สนใจ จึงไปชั้น7ของคุกสวรรค์ยืนที่ทางเข้าชั้น7เจ้าขมวดคิ้วเล็กน้อยคุกสวรรค์9ชั้นแต่ละชั้นเลวร้ายกว่ากันหากชั้น4และ5ของคุกสวรรค์ยังพอทนได้ชั้น6เริ่มอันตรายถึงชีวิตชั้น7ไม่ใช่ที่ที่คนธรรมดาจะย่างกรายมองขึ้นไป ชั้น7ของคุกสวรรค์เต็มไปด้วยลมพายุราวกับยืนที่ปากลมลมพายุสีเทาเหมือนโผล่จากที่ใดแต่พลังนั้นน่าตกใจ แม้แต่พื้นและกำแพงเต็มไปด้วยรอยแผล เราถูกใบมีดตัดแม้ยอดฝีมือบู๊ใช้พลังแท้ปกป้องในสภาพลมพายุเช่นนี้ก็ทนได้ไม่นานแต่สำหรับเจ้า ไม่เป็นภัยคุกคามมากเพราะมีเกราะผืนดินระดับสุดยอดเกราะผืนดินสร้างแสงป้องกันขวางลมพายุทั้งหมดปัญหาเดียวคือ การเป่าต่อเนื่อง เกราะผืนดิน จะดูดพลังแท้ของเจ้าแต่ด้วยพลังแท้ที่หนาของเจ้าการสูญเสียนี้ไม่มีผลต่อเจ้ายังชดเชยได้เร็วกว่าการสูญเสียชั่วพริบตา เจ้าพบที่และนั่งขัดสมาธิแล้วเข้าสู่สภาวะฝึกฝนอย่างชำนาญพูดถึง แม้สภาพที่นี่จะเลวร้ายแต่พลังวิญญาณฟ้าดินเข้มข้นมากคุกสวรรค์นี้เหมือนสร้างบนสายวิญญาณยิ่งลงลึกพลังวิญญาณยิ่งเข้มยอดฝีมือระดับเซียนธรรมดาไม่กล้าดูดซับพลังวิญญาณที่รุนแรงเกินไปแต่ร่างกายเจ้าแข็งแกร่งไม่สนใจผลกระทบนี้รับพลังวิญญาณฟ้าดินทั้งหมดเข้าในร่าง และกลั่นด้วยความเร็วที่น่าตกใจฝีมือของเจ้าก็เพิ่มขึ้นเรื่อยฮ่าฮ่าชั่วพริบตาก็ถึงวันรุ่งขึ้นโอกาสลงชื่อรีเซ็ตระบบลงชื่อเจ้ามีความคาดหวังในใจโดยทั่วไป รางวัลจากการลงชื่อในที่ใหม่จะไม่เลวเสียงแจ้งเตือนระบบดังขึ้น ลงชื่อสำเร็จยินดีด้วยเจ้าของระบบได้รับวิชาอภินิหารเรียกลมเรียกฝนตาเจ้าเป็นประกาย นี่ไม่ใช่วิชาอภินิหารธรรมดาเป็นหนึ่งใน36การเปลี่ยนแปลงของสวรรค์ว่ากันว่า33ไม่สิ้นสุด66ไม่มีที่สิ้นสุด36หมายถึงความไม่มีที่สิ้นสุดการเปลี่ยนแปลงของสวรรค์ล้วนเป็นวิชาอภินิหารยิ่งใหญ่เรียกลมเรียกฝนคือการควบคุมธรรมชาติด้วยพลังมนุษย์เปลี่ยนสภาพอากาศสามารถเรียกลมพายุหรือฝนตกหนักหรือทั้งสองอย่างพร้อมกัน หากฝึกถึงขั้นสูงสุด การโบกมือทำให้เกิดภัยพิบัติเป็นเรื่องง่าย ความทรงจำมากมายหลั่งไหลเข้าสมอง เจ้าเข้าใจวิชาอภินิหารนี้อย่างรวดเร็ว ในแง่หนึ่ง นี่คือวิชาอภินิหารที่เติบโตได้ ยิ่งพลังของเจ้าแข็งแกร่ง พลังที่ใช้จะยิ่งมาก ดีมากดีมาก อีกหนึ่งวิชาเด็ด ความสามารถในการปกป้องตัวเองเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ความดีใจในตาเจ้าไม่อาจซ่อน แล้วเริ่มศึกษาอย่างใจร้อน แม้ระบบจะถ่ายทอดจนเจ้าเข้าใจ แต่การทำให้เชี่ยวชาญยิ่งขึ้น และผสานจนสมบูรณ์ ยังต้องพยายามต่อไป